สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมบดินทร์ดุครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับพบกับเราสองคนนะครับในรายการ
รัชกับดุ๊กทัวร์ซีรี
ทัวร์ซีรีส์นะครับ
ส์ค่ะ
เห็นสะพานนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าอยู่ที่จังหวัด
จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
กาญจนบุรีนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้จะพาไปที่ไหน
วันนี้จะพาไปถ้ำ
ถ้ำกระแซ
กระแซ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ได้
อ่ะคุยกันเรื่องแฟรนไชส์ก่อนครับ
ค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นชัยช่วยชาตินะคะสำหรับสยามธุรกิจนิวออนไลน์เขาจับมือกัน คนไหนที่ตกงานไม่มีงานทำหรือมีงานทำอยู่แล้วก็ติดต่อสอบถามมาได้เลย
ครับ
ตอนนี้มีโปรโมชั่น รถด้วยค่ะอาจารย์
รถประจำตำแหน่งใช่ไหมโอ้โห
รถประจำตำแหน่งค่ะแคมรี่แล้วก็ แอคคอร์ดนะใครอยากจะได้ก็ติดต่อเข้ามาค่ะ
แอคคอร์ดด้วย ครับผมสำหรับเรื่องราวของรัชกับดุ๊กทัวร์ซีรี่ย์สามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับทาง
ค่ะ ค่ะ
siamtv.net นะครับก็ติดตามกันได้นะครับแบบ
ใช่ เวลาอาจารย์
11 โมงนะครับ
11 โมงดูได้ทั่วโลกเลยใช่ไหม
ครับ ผ่านเน็ตนี่ดูได้ทั่วโลกเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นอยู่จังหวัดไหนอยู่ประเทศไหนก็สามารถดูช่องสยาม
ครับ
ทีวีได้
tv.net นะครับเอาละครับช่วงนี้ขอรบกวนให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีอวยพรให้กับหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ
เนื่องในโอกาสที่หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครบรอบ 20 ปีก็ขอให้รับใช้ประชาชนและสังคมไทยยืนยาวนานไปและเป็นขวัญใจของคนโดยทั่วไปครับ
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
หนักดีว่าการสร้างธุรกิจขายตรงที่ดีและมั่นคงนั้น คือรากฐานสำคัญในการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคมไทย ด้วยรางวัลแห่งเกียรติยศ สาขาสร้างงานสร้างอาชีพ และรางวัลคืนชีวิตใหม่ให้สังคมไทย 3 ปีซ้อน วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย Neo Life ไปสู่อาเซียน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา ก้าวสู่ 15 ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ครับครูแอลสวัสดีครับ
ครูแอลสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้
พบกันอีกแล
้
วนะครับ
ว ค่ะ
วันนี้นัดกันมาที่ถ้ำกระแซ
ถ้ำกระแซค่ะ
มีประวัติอย่างไรบ้างคะแต่ละถ้ำนี้
ถ้ำกระแสถ้าประวัติของถ้ำกระแสก็รัชกาลที่ 5 ตอนที่เสด็จ
ครับ
ประพาสที่ ไซโยกน้ำตก
ครับ
ค่ะ
ไซโยกท่าน
ครับ
ค่ะ
ได้แวะตรงนี้ แล้วก็ได้เขียนบท
อืม
พระราชนิพนธ์
ครับ
ค่ะ
บอกความกว้างความยาวความสูงของถ้ำไว้ตามที่แผนนี้ค่ะ
อืม
เท่าไหร่เอ่ยคุณครูท่องได้ไหม
อ๋อครับผม
ท่องไม่ได้ต้องหันไปมองป้ายค่ะ
นู่น
<laughs> เป็นภาษาค่อนข้างจะอ่านยาก
อ๋อค่ะก็คือว่าท่าน
ขึ้นฉไลไปประมาณสักเส้นหนึ่งขึ้นไม่ถึง
สักเส้นหนึ่ง
ขึ้นไปถึงไม่สู้ชันเหยียบอย่างได้คือใช้ภาษาทำปกติปกตินะคะ
อ่
ครับผม
บอกความกว้างความสูงความลึก
า
ของถ้ำ
ที่
ครับเข้าไปกราบสักการะท่านดีกว่า
ก็ ใช่ค่ะ
พระองค์นี้เหรอที่บอกว่าขนทรายข้ามมาจากฝั่งนู้น
ขึ้นมา
ชาวบ้านขนทรายมาจากฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
มาสร้างพระองค์นี้เพราะว่าจะได้ไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้าน
ประ อ
เพราะว่า
ื ม
หมู่บ้านตรงเนี้ยบ้านตรงเนี้ย
ครับ
ค่ะ
ประชาชนที่อยู่ตรงเนี้ย ถ้าเดินไปวัดก็ไกลมากก็เลย
ค่ะ
สร้างไว้เลย
ประมาณกี่ปีแล้วคะคุณครูคะ
สร้างปี 30
ปี30หาดูแถวๆนี้ก็รู้
ก็ดูป้ายนี่
ค่ะแล้วทีนี้คุณครูคะเมื่อกี้หนูแอบเห็นทหารญี่ปุ่นด้วย
เห็นที่ไหน
เดี๋ยวไปดูญี่ปุ่นกันค่ะ หินญี่ปุ่นหินญี่ปุ่น อีกทั้งโบราณสถานวัดวาอารามสวยงามจับใจ วัฒนธรรมของชนชาติไทย
ครับผมท้ายรายการเดี๋ยวมอบผลิตภัณฑ์กันก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะหมดเวลาหมดแล้วเหรออาจารย์
ใช่แล้วโอ้โหวันนี้คุยกันยาวเลย
เดี๋ยวแต่ว่าซีรีส์ของเราก็ยังอยู่เมืองกาญอยู่นะคะจังหวัดกาญอยู่ค่ะ
ครับผม หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจนะครับ
ก็ติดทุกสถานการณ์ค่ะ
นิตยสารสยามแม็กซิมัมท่องเที่ยวและบันเทิงเชิงธุรกิจนะครับจากท่านดร.นพรุตเวชกุลนะครับเอาละครับคำถามท้ายรายการวันนี้แจกเสื้อใช่ไหมครับ
ค่ะ เวชกุลค่ะ ใช่ค่ะเสื้อและกับลูกทัวร์ซีรีส์2รางวัลด้วยกันค่ะคำถามมีอยู่ว่า
ครับผม คำถามนะครับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ประดิษฐานอยู่ในถ้ำกระแซนะครับสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ.ใดครับกไก่ครับ
กไก่พศ2530ค่ะ
ครับขอไข่ครับคุณครู
อาจารย์ค่ะ
2533 ค่ะ
โอ้โหวันนี้คุณครู
นาน มีเสียงจักจั่นทันทีเลย
2533
อ๋อโอเค
อันไหนถูกไม่ต้องบอกเขาให้เขาตอบมาทางไลน์ของรัฐกับดุ๊กทัวร์ซีรี่ย์นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณครูมากนะครับ
นะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครับและอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับกาญจนบุรีแค่นี้เองนะครับวันนี้เรา3คนลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับรายการรัฐกับดุ๊กทัวร์ซีรี่ย์วันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ